พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับส่วนแรกคือปฐมบรมราชโองการเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปศึกษาเรื่องของพระราชปณิธานของพระองค์ท่านคือประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพระองค์ต่อยอดในหลวงรัชกาลที่ 9 ในเรื่องของการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับจากเดิมเนี่ยสอนตั้งแต่ประถม 1 ถึงมัธยม 6 ปัจจุบันได้มีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมคือสอนตั้งแต่อนุบาล 1 ถึงมัธยม 3 นอกเหนือจากนั้นในเรื่องการศึกษาก็คือเรื่องของทุนการศึกษาพระองค์ก็ยังคงทุนมทสไว้และไปต่อยอดทุนของสมัยรัชกาลที่ 9 ด้วยทุนเหล่านี้เนี่ยเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับเยาวชนของชาติ หนึ่งเดียวที่ปวงชนชาวไทยจะต้องยึดไว้ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นหมายความว่าเราจะต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเป็นหลักชัยในการดำเนินชีวิตแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการกระทำความดีแบบจิตอาสาให้กับส่วนรวม เงินบริจาคต่างๆนะครับที่พระองค์ให้กับด้านการสาธารณสุขเนี่ยไม่ว่าให้กับโรงพยาบาลให้เรื่องตอนสมัยโควิดรถตรวจเชื้อแม้กระทั่งเงินบริจาคของประชาชนเนี่ยนะครับพระองค์ก็เติมเต็มจนถึง 2,000 ล้านบาทเนี่ยเอาไปให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศ และในโอกาสปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษาในปีนี้นะครับก็ขอเชิญชวนประชาชนทุกคนเนี่ยไปร่วมงานนะครับที่ท้องสนามหลวงในช่วงวันที่ 11 ถึง 15 กรกฎาคมไปกันมากๆที่ท้องสนามหลวงครับ